เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับไลน์เก็ตเรดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับตัวละครตัวใหม่นะครับผมที่ชื่อว่า Evo R อาโกนมั้ย <laughs> ไม่ใช่อาโกนน่าจะชื่อว่า R มัน R อะไรก็ตอนนี้คือไม่รู้อะว่าชื่ออะไรนะครับผมโอเคอ๋อ Evo อารอนนะครับผมเป็นก็แบบเป็นตัวละครที่ถือว่าเท่พอใช้ได้นะ ผมขาวฮะ มันเชื่องเท่ตามตราตาตาอ่ะฮะ แม่ มันช่างหล่อแล้วซะเหลือเกินนะใช่ไหมล่ะขนาดสาวๆยังชอบเลยนะอ่ะฮะ แม่ ไม่รู้จะพูดถึงขนาดไหนละโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า skill น้องเป็นยังไงซึ่ง skill ผมไปสืบมาแล้ว skill เหมือนน้องจูนี่ มากๆเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านกันว่า skill น้องมีอะไรบ้างโดย skill ของน้องจะมีตั้งแต่ก็เรื่องของการชาร์จดาวตกแล้วก็เรื่องของทำเป็นเอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็งอันนี้ก็ถือว่าเหมือนเป็นการนำเอา จูนี่ผสมกับไอเลอร์บังเลยว่าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill กันโดย skill ของอารอนจะเป็นอย่างนี้เมื่อทอยในสถานะชาร์จดาวตกนะครับผม 70% น่าจะเป็นไม่ใช่70รู้สึกจะเป็น 100% อ่ะ โอ้ 100% สามารถยิงดาวตกแห่งความตายได้ในพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มแล้วก็เพิ่มการทอย double เมื่อ 75% เมื่อทอย double จะสามารถสร้าง landmark หรือว่าละเว้นหยุด ละเว้นจุดยกเว้นค่าผ่านทางได้นะครับผมแล้วก็เมื่อตก landmark ของฉันหรือการก่อสร้างโอกาส 50% เพิ่มเอฟเฟกต์น้ำแข็งในหนึ่งพื้นที่ว่างที่อยู่ที่ใกล้โดย เอฟเฟกต์น้ำแข็งนะที่เนี้ยมันสามารถสร้างเป็น landmark ก็ได้หรือเมื่อศัตรูตกสามารถทำลายลูกเต๋าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะบอกว่าพื้นที่น้ำแข็งนะที่นี้มันคืออะไรเดี๋ยวผมจะทำการบอกให้เลยกันนะครับผมพื้นที่น้ำแข็งจะเป็นอย่างนี้เวลาเราทำเป็นพื้นที่น้ำแข็งปุ๊บนะครับผม เวลาเขาทอยอ่ะตกลงชึบ มันจะสามารถทำลายลูกเต๋าได้ แต่การที่จะตกพื้นที่น้ำแข็งเหล่านั้นอ่ะ จำเป็นต้องมีโล่ก็ได้นะครับผมสามารถบล็อกการทำลายของลูกเต๋าได้แต่จะไม่สามารถสร้าง landmark ได้นะครับผมแต่ถ้าเมื่อเราตก จะสามารถสร้าง landmark ได้ทันทีนะครับผมโอเคอีก skill นึงก็คือเมื่อทอย double 33% พร้อมกับเมื่อทอยครบ3ครั้งภายใน1 turn 85% สามารถย้ายไปยังพื้นที่ต้องการได้ทันทีแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม 50% รับคูปองส่วนลด 100% จะเป็นอย่างนี้ ทอย double ตกเมืองเขา เอฟเฟกต์ยกเว้นค่าพันทางออกแถมได้บัตรคูปองอีก 50% แบบสุ่มแบบเลือกเลยว่าเฮ้ย 50% ถ้าออกปุ๊บคูปอง 100% มาชึบเก็บใส่กระเป๋าเราพอตกเมืองอ้าวไม่ออกเรามีคูปองแก้เนี่ยคือมันจะแบบ โกงนะคือมันจะโกงอ่ะในตาของเราอะโกงแต่ในตาของเขาอะผมไม่รู้ว่ามันจะโกงหรือเปล่าเพราะตาของเขาเราสามารถโจมตีเขาได้แต่ถ้าเกิดมาถึงตาของเราอะอันเนี้ยจะบอกว่าเป็นตัวที่ถือว่า one turn ได้นะครับผมมีโอกาสจบ one turn ได้ถ้าเกิดคุณไม่ใส่ของกันวิกมาสู้ นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าคือถามว่าอันตรายมันก็อันตรายพอระดับหนึ่งเลยว่าได้นะครับผมโอเค ก็ผมว่าน่าจะอธิบายแบบชัดเจนแล้วอะคือแบบมันน่าจะชัดเจนหรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะน่าจะเอาภาพประกอบมารู้สึกผมจะทำเป็น trailer จูนี่ด้วยนะคือถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ว่า skill ของอารอนเป็นยังไงก็ไปดู skill ของ จูนี่กันก่อนเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะทิ้งไว้ตรงด้านหลังคลิป น่าจะทิ้งแบบว่าไป search ดูนะผมเป็น trailer ของจูนี่ส่วน วิธีการหาผมบอกเลยว่าน่าจะแสบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม โดยการสะสมแมวสนุกสนานแมวง่วงและแมวหลับอย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็นแมวพ่อมดสะสมแมวพ่อมด3ใบด้วยกันเพื่อแลกเป็นชีเอลสะสม4ใบเพื่อแลกเป็นจูนี่จูน่าแล้วก็สวีชีเอลส่วนสะสมครบ5ใบก็จะได้เป็นอารอนนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่คิดว่า เราคิดว่าอารอนมันโหดอ่ะก็ทำได้นะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วมัน ผมว่าผมจะเก็บเพชรไว้ก่อนเพราะว่ามันยังมีตัวโหดกว่านี้อีกนะครับผมช่วงนี้จูนี่อ่ะเหมือนตก meta ด้วยไง ผมเล่นไปแล้วคือผมสงสารน้องมากผมสงสารจริงๆเพราะว่ามันไม่ค่อยทอย double บ่อยแบบบ่อยสมควรอ่ะนะครับผมนางสามารถโดน คือแบบ แพ้วิกได้แบบง่ายดายแพ้ล้มแบบง่ายดายด้วยเหมือนกันนะครับผมโอเคส่วนวิธีการหาก็ได้จากการสุ่มเนาะก็ผมไม่ได้สุ่มแต่ผมเสียเงินไป35 บาทแบบเทื่อนๆเลย ครับผมโอเคก็ถ้าเกิดสุ่มอ่ะผมก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดมึงให้อารอนอ่ะ คือจบอ่ะผมจะลองสุ่มไว้สัก2แพ็คละกันถ้าเกิดให้แบบอารอนอ่ะ ให้อารอนแบบสักนิดหนึ่งก็ยังดีเหมือนกันนะครับผมโอเคเนี่ย คือแบบมันจะยากครับผมการที่จะได้แบบแมวหลับอ่ะเพราะว่าแมวหลับอัตรา rate drop แบบมันก็ถือว่า น้อยมากเหมือนกันเลยว่าได้นะครับผมโอเคก็น่าจะอีเวนต์เนี่ยน่าจะหมดเพียงเท่านี้เลยนะครับผมก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็มาสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยทันทีเลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมซึ่งคลิปหน้าอันนี้ว่าคลิปวันนี้มันจะมีสาวน้อยนักกีตาร์มาด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวน่าจะได้ทำวันนี้แหละโอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย